เรื่องนี้แจ้งมาจากเทศบาลตำบลบางปูสมุทรปราการครับ นายกธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ร่วมกับคุณเจษฎาเจียมพานทองกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด และคณะผู้บริหารนะครับ เปิดการแข่งขันการประกวดเต้นแอโรบิก จี เอส ชิงแชมป์ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแข่งกันที่สนามแอโรบิก เอส จี เอส Stadium ตำบลบางปูใหม่นะครับ โดยมีโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ส่งนักกีฬาเข้าประกวดเต้นแอโรบิก จี เอส ชิงแชมป์จังหวัดจำนวน แปด ทีมด้วยกันนะครับ มีการเชิญนักกีฬายิมนาสติกลีลาเยาวชนทีมชาติไทย มาร่วมแสดงโชว์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆด้วยครับนายกเทศมนตรีตำบลบางปูบอกนะครับว่ากิจกรรมนี้หยุดจัดมานาน สิบ ปีนะครับ เนื่องจากว่าติดปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยติดปัญหาอื่นๆด้วยนะครับ มาเริ่มจัดอีกครั้งในปีนี้เพื่อสร้างเสริมสุขอนามัยสร้างความสามัคคี ระหว่างโรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่อยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งครับ ผลการแข่งขันนะครับ ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนชุมชนวัดระกาศทีม เอ รับถ้วยรางวัลและทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทครับ รองรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมโรงเรียนวัดสำโรงเหนือ รับถ้วยรางวัลและทุนการศึกษา เจ็ดพัน บาท รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โรงเรียนชุมชนบ้านระกาศทีม บี รับถ้วยรางวัลและทุนการศึกษา ห้าพัน บาทครับ และรางวัลชมเชยรับทุนการศึกษาทีมละ สามพัน บาทได้แก่โรงเรียนสาธิตบางแก้ว โรงเรียนวัดบางฉลงใน โรงเรียนแพทย์กษาวิเทศศึกษานะครับ โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อและโรงเรียนบ้านคลองหลวงครับ